รีวิวหนังสือที่เพิ่งอ่านจบนะรวิทย์ Midlife แก่นความคิดในวัยตกผลึก พี่แท็บก็เป็นคนเขียนเองนะคะ อังอ่านเล่มนี้ใช้เวลาแบบไม่นานไม่กี่วันก็อ่านจบ คืออ่านค่อนข้างง่ายค่ะ อังรู้สึกว่าเล่มนี้เหมาะกับเหมาะกับพวกเราทุกคนนะอย่างอังก็คือวัยวัยสามสิบกลางเนาะ อังรู้สึกว่ามันมันเป็นประสบการณ์ที่ถูกตกผลึกมาแล้ว ย่อยให้เรามาแล้ว สิ่งที่เราควรจะรู้ก็คืออยู่ในเล่มนี้ สิ่งที่อังจับประเด็นได้นะ หลักๆของหนังสือเล่มนี้คือเรื่องของสำคัญมากเลยนะคือเรื่องของการมีสติการอยู่กับปัจจุบัน ซึ่งวิธีการฝึกก็มีหลากหลายแล้วแต่ว่าเราอ่ะชอบแบบไหน อย่างของพี่แท็บก็จะชอบวิธีการฝึกสมาธินั่งสมาธิแล้วก็การแช่ถังน้ำแข็งหรือว่าไอซ์บาร์นะคะ ส่วนตัวอังใช้การฝึกสติจากการนั่งสมาธิค่ะ แล้วอังก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันมันมันช่วยให้เรามีสติมากขึ้น แต่มันก็มีช่วงหลุดเหมือนกันนะ แต่ว่ามันก็น้อยลง อีกหนึ่งเรื่องที่อังชอบนะคะ อยู่ในบทท้ายๆก็คือเรื่องโต๊ะและขาทั้งสี่คือในชีวิตเราอ่ะมันก็จะมีหลายด้านในชีวิตเนาะไม่ใช่แค่เรื่องงานแล้วก็เรื่องเงินเพียงอย่างเดียวสี่ด้านมีอะไรบ้างนะคะหนึ่งก็คือเรื่องของสุขภาพร่างกายและจิตใจสองก็คือการงานการเงินการประสบความสำเร็จสามคือเรื่องของ relationship ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์กับครอบครัวเพื่อนฝูงคนรักและข้อที่สี่ก็คือจิตวิญญาณค่ะในสี่ขาเนี้ยมันไม่จำเป็นว่าทุกคนจะต้องให้ความสำคัญกับสี่ขาเท่าๆกันอันเนี้ยมันเป็นเรื่องค่อนข้างปัจเจกก็คือขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลเลยบางคนอาจจะให้ความสำคัญกับสามด้านโดยที่ไม่ได้สนใจอีกด้านนึงก็ก็เป็นได้เขาอาจจะดีไซน์โต๊ะของเขาให้มีสามขาก็ได้หรือว่าอาจจะเป็นโต๊ะเอียงๆก็ได้ซึ่งเนี่ยก็แล้วแต่แต่ว่าส่วนตัวถ้าถามอังอ่ะส่วนตัวอังพยายามจะ balance ทุกอย่างให้มันพอดีพอดีค่ะเออไม่ได้เน้นเรื่องงานเพียงอย่างเดียวอย่างถ้าถามอังสิ่งที่อังให้ความสำคัญมากสุดในชีวิตนะตอนนี้ก็คือเรื่องของครอบครัวดังนั้นเรื่องของครอบครัวจะมาเป็นอันดับแรกนะคะเรื่องของ relationship รองมาก็คือเรื่องของการพัฒนาตัวเองคืออันนี้อังอาจจะอังอาจจะจัด grouping ที่แตกต่างจากสี่ข้อที่อังพูดมานะอันดับสองอังคือเรื่องของการพัฒนาตัวเองอังหมายรวมถึงทางทางด้านร่างกายแล้วก็จิตใจนะเรื่องของความรู้ที่เพิ่มขึ้นก็คือการเรียนต่อการหาความรู้เพิ่มเติมหรือว่าการพัฒนาด้านจิตใจอย่างเช่นการฝึกสติการนั่งสมาธิพัฒนาตัวเองของอังอะยังรวมถึงการออกกำลังกายด้วยค่ะนั่นแหละทุกคนสรุปว่าหนังสือเล่มนี้อังว่าก็เป็นเล่มที่อ่านง่ายแล้วก็ไม่หนามากนะอังว่าเหมาะกับทุกคนทุกวัยนะสามารถอ่านได้แล้วก็ใช้ภาษาที่อ่านเข้าใจได้ง่ายเชื่อมโยงกับตัวเราได้ง่ายค่ะ